นิทานเรื่อง เจ้าจ๋อจอมซนกับพระจันทร์ในบ่อน้ำ ณ ใต้ต้นไทรใหญ่ ร่มรื่นที่แผ่กิ่งก้านสาขาราวกับแขนของยักษ์ใจดี ลมเย็นๆพัดโชยมาในยามเย็น เด็กๆทั้งแก้ว กล้า ยายไหม และเพื่อนๆ ต่างนั่งล้อมวงกันเป็นครึ่งวงกลม สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังชายชราผมสีดอกเลาที่นั่งอยู่บนตอไม้เก่า ผู้เฒ่าไทรนั่นเอง เอาละเอาละเด็กๆ วันนี้ตาจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องของเจ้าลิงจ๋อตัวแสบแห่งป่าหลังหมู่บ้านเรานี่แหละ ผู้เฒ่าไทรเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เด็กๆส่งเสียงดีใจ ผู้เฒ่าไทรจึงเริ่มเล่าเรื่อง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีฝูงลิงอาศัยอยู่อย่างมีความสุข มีเจ้าจ๋อเป็นจ่าฝูง มันเป็นลิงที่ฉลาดที่สุด แต่ก็ซนและอวดดีที่สุดเช่นกัน มันมักจะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าใครเสมอ คืนนั้นเป็นคืนวันเพ็ญ พระจันทร์ดวงกลมโตสีนวลส่องสว่างไปทั่วทั้งป่า เจ้าจ๋อและฝูงลิงออกมาวิ่งเล่นใต้แสงจันทร์อย่างสนุกสนาน เมื่อวิ่งเล่นจนเหนื่อย เจ้าจ๋อก็เหลือบไปเห็นบ่อน้ำขนาดใหญ่กลางป่า ในบ่อน้ำนั้นมีพระจันทร์อีกดวงหนึ่ง ลอยอยู่นิ่งๆ สวยงามไม่แพ้พระจันทร์บนท้องฟ้าเลย โอ้โห แย่แล้วทุกคน เจ้าจ๋อร้องเสียงดังลั่น ดูสิ พระจันทร์บนฟ้าตกลงมาในบ่อน้ำแล้ว ฝูงลิงต่างแตกตื่น ชะโงกหน้าไปดูในบ่อน้ำ ก็เห็นพระจันทร์ดวงกลมจริงๆ จริงด้วย ทำยังไงดีล่ะหัวหน้า ลิงตัวหนึ่งถามอย่างร้อนรน เจ้าจ๋อยืดอกทำท่าเป็นฮีโร่ ไม่ต้องห่วง ข้าเจ้าจ๋อผู้เก่งกาจจะไปเก็บพระจันทร์ขึ้นมาเอง พวกเราจะได้มีพระจันทร์สองดวง สว่างกว่าป่าไหนๆเลย ว่าแล้วเจ้าจ๋อก็คิดแผนการอันแสนฉลาดของมันขึ้นมา เอาละทุกคน ฟังนะ เราจะต่อตัวกัน ข้าจะห้อยหัวลงไปงมพระจันทร์ขึ้นมาเอง ฝูงลิงเห็นดีเห็นงามด้วยกับแผนการสุดบรรเจิดของหัวหน้า ลิงตัวที่แข็งแรงที่สุด เกาะกิ่งไม้ใหญ่ที่ยื่นไปเหนือบ่อน้ำไว้ให้แน่น ลิงตัวอื่นๆ ก็เกาะหางต่อๆกันเป็นสายยาวลงไปเรื่อยๆ โดยมีเจ้าจ๋อจอมอวดดีอยู่ปลายสุด หย่อนลงไปอีก อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว เจ้าจ๋อสั่งการ ขณะที่มือของมันค่อยๆเข้าใกล้พระจันทร์ในน้ำ คุณป้ากระต่ายที่กำลังแทะหัวแครอทอยู่ใกล้ๆ เห็นเหตุการณ์ก็ส่ายหัวแล้วตะโกนบอก โอ้ย เจ้าจ๋อเอ้ย นั่นมันไม่ใช่พระจันทร์จริงๆหรอก มันเป็นแค่เงาของพระจันทร์บนท้องฟ้าน่ะนะ แต่เจ้าจ๋อไม่ฟัง ชิอย่ามาขัดจังหวะน่าป้ากระต่าย คนเขากำลังจะทำความดีครั้งยิ่งใหญ่ ทันทีที่ปลายนิ้วของเจ้าจ๋อแตะลงบนผิวน้ำ พระจันทร์ที่มันเห็นก็แตกกระจายเป็นระลอกคลื่นหายวับไปกับตา เฮ้ย พระจันทร์แตก เจ้าจ๋อร้องอย่างตกใจ และในจังหวะนั้นเอง แกร็บ กิ่งไม้ที่ฝูงลิงใช้ยึดเกาะก็ทานน้ำหนักไม่ไหว หักดังเปาะ ตุ้ม ลิงทั้งฝูงร่วงลงไปในบ่อน้ำพร้อมกัน เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ต่างตะเกียบตะกายว่ายน้ำเข้าฝั่งกันอย่างทุลักทุเล เปียกปอนมันลักมันแลกไปทั้งตัว เมื่อขึ้นฝั่งได้ เจ้าจ๋อที่หนาวสั่นก็นั่งกอดเข่าทำหน้าจ๋อยสนิท ลิงตัวหนึ่งเหลือบมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็อุทานขึ้นว่า หัวหน้า ดูนั่นสิ ลิงทุกตัวมองตามขึ้นไปบนฟ้า พระจันทร์ดวงกลมโตสีนวลยังคงลอยเด่นสง่าอยู่บนนั้น ไม่ได้ตกลงมาในน้ำอย่างที่พวกมันเข้าใจเลยแม้แต่น้อย เจ้าจ๋อหน้าแดงก่ำด้วยความอับอาย ส่วนลิงตัวอื่นๆ ก็เริ่มหัวเราะคิกคักกับความเป๋นของตัวเองและหัวหน้าจอมซนของพวกมัน ผู้เฒ่าไซเล่าจบก็หัวเราะเบาๆ แล้วมองไปที่เด็กๆ เป็นยังไงล่ะ เจ้าจ๋อได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงเลยใช่ไหม เด็กหญิงยายใหม่ยกมือขึ้น ได้ข้อคิดว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นได้ง่ายๆ ใช่ไหมคะคุณตา ถูกต้องเลยหลานเอ้ย ผู้เฒ่าไซพยักหน้าอย่างใจดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่ตาเห็นอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป ควรใช้ปัญญาคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนลงมือทำอะไร ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความผิดพลาดและขายหน้าได้เหมือนเจ้าจ๋อจอมซน เด็กๆทุกคนต่างพยักหน้าเข้าใจ พลางหัวเราะกับความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าลิงจอมเป๋น คืนนั้น ขณะที่เดินกลับบ้าน เด็กๆต่างแหงนหน้ามองพระจันทร์บนท้องฟ้า แล้วก็อดนึกถึงนิทานสนุกๆของผู้เฒ่าไซไม่ได้